มาพบกับเต่าโปรแรงอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราจะพามาดู สี่ ประตูยกสูง Highlander อันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะ อ่า ก็อย่างนี้เลยสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็คือเป็นสีเทาแลมโบสีใหม่ ใส่แม็กแบบนี้จะเป็น ที อี สามเจ็ด หยอดแดงนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นเริ่มต้น แต่สีอื่นอ่ะถ้าชอบอ่ะก็จะมีสีดำสีเทา สีบอลเงิน สีส้มก็มีนะฮะ สีส้มยังมีอยู่ ขาวมุกเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนะครับ ก็อันนี้ก็ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะเหมือนคล้ายๆตัวท็อปหมดแล้ว ก็จะมีไฟตัดหมอกที่เป็น L ที่ยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะ แต่จริงๆแล้วพอแต่งลงแม็กแล้วก็หล่อเหมือนกันนะฮะ อ่าสำหรับรุ่นนี้นะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่น นะครับผม หล่อแบบนี้ได้เลย แปดแสนสามหมื่น ก็เหมือนตัวท็อปได้นะครับ หรือว่าชอบแม็กลายอื่นนะ จะเป็นเวลหรือว่าจะเป็นสีอื่น จะเป็น ที อี สามเจ็ด สีอื่นก็ได้นะครับ แต่อันนี้ก็อันนี้เป็นรถลูกค้าที่จะส่งมอบพรุ่งนี้นะ อันนี้เราก็มาดูการแต่งของแต่ละแนวกัน สี่ประตูยกสูง อันนี้ก็ภาษีถูก จดเท่ารถเก๋ง อันนี้นำเสนอมากสำหรับรุ่นนี้ เครื่อง พันเก้าร้อย เจน สอง นะครับ อ่า สวยแบบนี้เลย อันนี้ก็มีจัดให้แบบมีแม็กไลเนอร์แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือพร้อมใช้งานสำหรับ บรรทุกของใส่ของด้านหลังได้นะครับ ก็หล่อด้วยแล้วก็พร้อมใช้งานด้วย พร้อมกล้องมองหลังนะ อันนี้เป็นจอทัชสกรีนด้านหน้านะครับ นี่มีกล้องมองหลัง รถยกสูงเรา ใช้งานง่ายครับ เวลาถอยหลังมีเส้นบอกด้วย อ่า อ่ากันนี้ก็ภายในนะฮะ เบาะผ้าพรีเมียมลายใหม่ ดูสวยหรูแบบนี้ นี่ คือดีไซน์ก็จะโอบเอวแบบนี้นะครับ นุ่มนวลมากเบาะผ้าตัวนี้นะฮะ แล้วก็จะมีเป็นในเรื่องของจอทัชสกรีน อันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ ฟังเพลงแบบว่าเพลิดเพลินมากนะครับผม แล้วก็ในส่วนของแอร์ก็ปรับได้ อ่า ปรับ ปรับพัดลม ปรับความเย็นอะไรพวกนี้นะฮะ ก็คือ แล้วก็พวงมาลัยก็จะมีนี่มัลติมีเดียนะครับผม ควบคุมวิทยุได้ แล้วก็รับโทรศัพท์ได้ อันนี้ก็อำนวยความสะดวกเวลาการใช้งานขับรถ อันนี้ก็ไม่ต้องเอื้อมมือไปสัมผัสตรงหน้าจอนะครับสำหรับวันนี้ก็รีวิวรุ่นนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้ก็คือ สี่ ประตูยกสูงรุ่น แอล ดี เอ ตัวเริ่มต้นนะครับผม ก็ใครสนใจเป็นรุ่นนี้หรือว่ารุ่นอื่นๆก็คอยติดตามในเพจของเรานะครับ คอยอ่ากดกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม